จริงๆอยากจะสมัครใหม่อยู่ ช้อนอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวน้ำจิ้มรวมกัน
ของพี่เท่าไหร่คะ
ห้าบาทนะครับ
เดี๋ยวพี่ราดเองค่ะ
นั่นมารัว ตัวเลขแต้งเยอะนะสามอันเหรอ อีกอีก
สวัสดีครับ เดินเอียงออนทัวร์ Yummy คลิปนี้นะครับ เราอยู่กันที่ตลาดเซฟวันโกนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านหมูทอดปังปังนะครับ ซึ่งขายดีมากๆเลยครับร้านนี้ ร้านนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะครับของตลาดเซฟวันโกนะครับ แนะนำเลยว่าถ้ามาตลาดเซฟวันโกต้องมาร้านนี้ครับ หมูทอดปังปังครับ ในส่วนของตัวร้านหมูทอดปังๆนะครับ ในส่วนของเมนูก็จะมีข้าวไก่ทอดนะครับ แล้วก็ข้าวหมูทอดแบบเป็นสามชั้นนะครับ ในส่วนของน้ำจิ้มก็จะมีแบบเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับ แล้วก็น้ำน้ำพริกน้ำปลานะครับ ตัวร้านเองก็จะเปิดขายทุกวันนะครับ ยกเว้นวันอังคารครับ ก็ตั้งแต่เวลาประมาณสัก สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ หรือสี่โมงครึ่งนะครับ สี่โมงเย็นครับ แล้วก็ยาวไปจนถึงห้าทุ่มนะครับ เดี๋ยวเรื่องราวของร้านนะครับ ในส่วนของเมนูจะ อร่อยและเด็ดขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันครับ
เอ่อผมชื่อต้อมนะครับขายข้าวหมูทอดปังๆครับ อ๋อพอดีว่าชอบกินหมูนะครับก็เลย ชอบกินหมูทอดมากก็เลย ทำขาย ขายอยู่ราคาปกตินะครับขายสี่สิบห้าบาท ช่วงนั้นที่มาขายเห็นเขาข้างๆร้าน เขาขายยี่สิบห้าบาทแล้วเราก็เหมือนเขามาคนมาซื้อเยอะมาก คนมาซื้อเยอะมากแต่ตอนนั้นเรามาเราขายสี่สิบบาท แล้วก็ดูก็เลยคุยปรึกษากันกับแฟนว่า เราน่าจะต้องปรับแผนละ เพราะว่ามัน ขายมันขายยากที่นี่เขาเน้นเน้นถูกอะไรประมาณเนี้ยครับก็เลยเราก็เลย หั่นหั่นราคาลงแล้วก็ซอยจากกล่องนึงที่จะได้ เต็มกล่องแล้วก็เหลือครึ่งกล่องแทนอะไรประมาณเนี้ยครับใช่ครับจริงๆก็ราคาปกติแหละครับแต่แค่ ลด ลงมาลดของลงมาลดเงินลงมาแค่นั้นเองครับ ขึ้นต่อเลยเนี่ย เอาไปสี่อันไปเอาเอาไป มีหมูสามชั้นทอดนะครับ แล้วก็เป็นไก่ทอดครับ มีสองอย่างแล้วก็จะมีท็อปปิ้งมีเป็นไข่ต้มยางมะตูม แล้วก็ หมูยอกับกุนเชียงครับสามอย่างครับมีน้ำจิ้มแจ่วครับ แล้วก็มีพริกน้ำปลาอย่างสองอย่าง เป็นข้าวหอมมะลิครับ เป็นข้าวหอมมะลิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมีข้าวหอมอย่างนี้ ขายทุกวันครับหยุดวันอังคารวันเดียว ขายที่ตลาดเซฟวันโกนะครับ เปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มนะครับ ถ้าหมดก่อนก็จะกลับก่อนนะครับ ใช่ไหมพี่
เดี๋ยวพี่ราดเองค่ะ
เดี๋ยวมันจะถล่มทลาย เป็นเด้อ เอาไว้นั่นมารัวๆ หน้าสามอันเหรอ เฮ้ยเลย
ลูกค้าก็มาสั่งกันทีประมาณห้าหกกล่องก็มีนะ เป็นถุงใหญ่แล้ว จุดตรงนี้ก็เป็นหน้ากองอำนวยการของตลาดเซฟวันโกนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหรือสี่โมงครึ่งครับ คนก็เริ่มทยอยกันมา ซื้อหมูทอดปังๆกันแล้วนะครับ คนเยอะมากครับ
หานาทองเจริญนะ อันนี้พี่สั่ง อ่าพวกของอันนี้ที่ไหนอะคะส่วนมาก
ส่วนมากมาครัว
แมคโครสาขาไหนพี่สาขา
ใช้อยู่
พี่ไม่ไม่ไม่สมัครเพิ่มเหรอสาขาหนูก็ได้นะหนูมาหายอดเนี่ยพี่ สาขานาทองเอา
จริงๆอยากจะสมัครใหม่อยู่พอดีรอแฟนเปลี่ยนชื่ออยู่เดี๋ยวจะมาสมัครให้แล้วกันถ้า
ได้พี่สแกน คิว อาร์โค้ดใครก็ได้
อันเนี้ยนะ รอแฟนเปลี่ยนชื่อก่อน นี่ครับ
สั่งไว้ก่อนนะ
ได้ครับ
ขออย่างละสองกล่อง
ได้ครับ
อันนี้ใกล้สุกยังพี่
อ๋อใกล้แล้วครับ
ประมาณกี่นาทีได้ครับ
อันนี้อีกสามนาทีครับ
ประมาณสามนาทีเนาะ
ครับ
ที่ปกติแล้วเราทอดประมาณกี่นาทีได้
หมูหมูเจ็ดนาทีครับ
อ๋อหมูเจ็ดนาที ไก่ไก่นะครับ
ไก่ ประมาณสิบนาทีครับ
สิบนาทีอ๋อไก่จะทอดนานหน่อยนะพี่เนาะ มีหมูกับไก่นะครับ ก็จะแยกเป็นสองเตานะ คือเวลามันจะสุกเนี่ยมันจะเริ่มลอยขึ้นมาแล้วใช่ไหมพี่
มันต้องดูอีกทีครับ
อ๋อต้องดูอีกทีหนึ่ง
ครับ
ก็ดูของเนื้อด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เศษเท่าไหร่
แต่ก็ของร้านพี่เขาก็จะมีเป็นจับเวลาไว้นะครับ ก็จะมีทั้งไก่ทั้งหมูนะฮะ
เดี๋ยวบอกเขาไม่ เออมาครับ ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้อ่ะ ครับครับเสร็จมากครับ น้องครับครับ เล่น
ปกติตัวข้าวนี่วันละกี่หม้อได้พี่
สิบสองสิบสาม ประมาณ
อ๋อกี่หม้อนะ
สิบสาม
สิบสามหม้อเลยเหรอ หม้อใหญ่ขนาดนี้นะ
ได้ครับ ข้าวก็ประมาณกระสอบกว่าๆครับ
อ๋อกระสอบกว่า อ่ากระกระสอบนี่ใหญ่ไป
กระสอบก็ห้าสิบโลพี่
ห้าสิบโลอ๋อ กระสอบห้าสิบโลนะวันละประมาณเป็นกระสอบนะ ในส่วนตัวหม้อก็ ใหญ่ขนาดนี้เลยครับ สิบสองสิบสามหม้อต่อวันเนาะ
ครับ
ในส่วนของจุดต่อคิวนะครับก็ จะยาวมาด้านหลังในซอยนะครับ คิวเหมือนจะยาวนะแต่จริงๆแล้วพ่อค้าทำแป๊บเดียวนะครับ สับสองสามกล่องนี่คือแป๊บเดียวนะครับ เราต่อคิวไม่นานครับ แต่คิวเหมือนได้เยอะนะ ในส่วนของการที่จะซื้อเป็นขีดนะครับ ในส่วนของไก่ก็ สี่สิบ บาทครับ หมูจะ สี่สิบห้า บาทนะครับต่อขีด แต่ราคากล่องก็เริ่มต้นกันที่กล่องละ ยี่สิบห้า บาทครับ
ขีดละสี่สิบห้าครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของช่องเดินเอียงออนทัวร์ยัมมี่นะครับ ยังไงก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ว่ามาชิมร้านหมูทอดปังๆนะครับ แล้วรสชาติเป็นยังไงนะครับ ก็มาพูดมาคุยมาคอมเมนต์กันได้นะครับ ในส่วนของร้านหมูทอดปังๆนะครับ ก็จะเปิดขายกันทุกวันนะครับ ยกเว้นวันอังคารนะครับ ในส่วนของเวลาเปิดก็จะประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ถึงห้าทุ่มนะครับ ก็ผ่านไปผ่านมามาชิมกันได้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมคลิปของช่องเดินเอียงออนทัวร์ยัมมี่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆของทางช่องเราครับ